ในช่วงตอนปลายยุค 90 ได้เกิดเรื่องน่าประหลาดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง คือมีหญิงสาวหลายๆ คนมักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย โดยหญิงสาวเหล่านั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงอ้อๆที่มีอายุวัยกระเตาะตั้งแต่ 12 ถึง 30 ปี ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยตำรวจไม่สามารถตามเบาะแสอะไรได้เลยจนกระทั่งชาวบ้านต้องหันไปพึ่งหมอผี ในการที่จะแสวงหาลูกๆของพวกเขา หนึ่งในนั้นก็คือหมอผีชาวมุสลิมที่มีชื่อว่า ahmed suraji ซึ่งคนคนนี้นะครับเขาก็เป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเหล่านั้นกำลังจะเจอเนี่ยมันก็จะเป็นความหลอนที่ได้ติดอยู่ในจิตใจของพวกเขาไปอีกนาน ชาวบ้านพวกนั้นเขาได้เจออะไร และหญิงสาวต่างๆ หายไปไหน เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันเลยครับ คดีนี้นะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นบนเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่ชาวบ้านนะครับได้ไปหาหมอผีคนนั้นให้เขามาช่วยสืบเสาะหาลูกสาวแล้วเนี่ย หมอผีนะครับก็ได้มาเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับชาวบ้านแต่ละคนได้ฟัง ซึ่งไอ้เรื่องราวที่หมอผีมาเล่าเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งฮะเขาได้ไปพบกับศพของหญิงสาวที่ได้หายสาบสูญไปนั่นแหละ แต่ทว่าสภาพของหญิงสาวตอนนั้นนะครับก็อยู่ในสภาพที่ร่างกายเปลือยเปล่า จึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เธอนั้นเนี่ยจะทำการฆ่าตัวตาย ตำรวจนะครับก็เลยได้เริ่มสืบคดีนี้จากสาวคนนี้เนี่ยแหละ แล้วก็พบว่าเธอนะครับเป็นหญิงสาวที่มีอายุ 21 ปี มีชื่อว่าสติกมาราเทวี หรือว่าสีเขมละเทวีนะครับถ้าจะเรียกแบบไทยนะ ตำรวจนะครับเขาก็ได้พบเบาะแสว่าก่อนที่หญิงสาวคนนี้จะหายตัวไปเนี่ยมีคนพบเห็นเธอได้ไปใช้บริการของชายลากรถคนหนึ่งครับ คือที่อินโดนีเซียนะครับเขาก็ยังมีบริการแบบคนขนส่งโดยการใช้คนนะฮะลากรถที่มีล้อใหญ่ๆอยู่ หลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ได้ไปหาชายคนนี้เนี่ยแหละ ซึ่งพอตำรวจมาถึงนะครับเขาก็มีอาการอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหมือนกำลังจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ แต่เมื่อชายคนนี้โดนตำรวจเค้นเข้าเนี่ยก็จึงจำเป็นฮะที่เขาจะต้องสารภาพออกมา ชายคนนี้นะครับได้บอกว่าวันสุดท้ายที่เขาได้เห็นแม่นางสีเนี่ยนะฮะเธอก็มาใช้บริการรถลากของเขาเนี่ยแหละ โดยบอกกับชายบริการรถลากคนนี้นะครับว่าจะให้พาเธอเนี่ยไปส่งที่บ้านหมอผีที่มีชื่อว่า ahmed suraji คนที่แอดได้กล่าวไปในตอนแรกนั่นแหละครับ คือด้วยความที่ว่าประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม ดังนั้นเนี่ยพวกเรื่องเวทมนต์ดำอะไรต่างๆ มันก็ดูค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ผิดแปลกไปจากศาสนาหน่อย ดังนั้นนะครับการที่จะมาใช้บริการหมอผีหรือหมอเวทอะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องทำกันแบบลับๆในตอนกลางคืน ทว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าตามชนบทหรือว่าตามพื้นที่ที่ห่างไกลจากตัวเมืองเนี่ยมันก็มักจะมีพวกพิธีบูชาผีอะไรแบบโบราณที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันมาตั้งแต่นานนมอะเนอะก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านเราหรอก ที่บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าศาสนาเองนะครับอาจจะขลังไม่พอ ก็เลยต้องไปถวิลหาเวทมนต์คุณไสยจากเหล่าพ่อมดมนต์ดำเหล่านี้ฮะ ก็จะมีตั้งแต่มาหาเพราะว่าการงานการเรียนการเงิน และที่สำคัญเลยนะครับก็คือความรักนั่นเอง ซึ่งแม่นางสีผู้นี้เนี่ยก็ได้แอบเดินทางมาหาพ่อหมอในเวลากลางคืนด้วยเหตุผลนี้เนี่ยแหละ ซึ่งเอาจริงๆพ่อหมอ suraji คนนี้นะครับเขาก็เป็นที่รู้จักกันกับคนทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ ด้วยความที่ว่าพ่อหมอนะครับเขาจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก โดยการทำพิธีต่างๆ ให้แบบไม่คิดตังค์ฮะ แต่ถ้ามันเป็น skill อะไรที่ลำบากยากๆต้องร่ายเวทนานหน่อยเนี่ยแกก็อาจจะมีการเก็บค่าครูบ้างเล็กน้องเล็กน้อยนะครับ นอกจากนั้นเวลาว่างๆเองนะครับพ่อหมอก็จะได้บริจาคทรัพย์สินบางส่วนเพื่อช่วยเหลือแก่ชุมชนอีกด้วย ก็เลยทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยว่า ถึงแม้เขาจะเป็นหมอที่ดูค่อนข้างนอกรีตนอกศาสนายังไงนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่รังเกียจเขา ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องจริงเพียงแค่ตอนนั้นเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจได้เบาะแสจากคนลากรถแล้วนะครับ เขาก็ไปขึ้นตรวจที่บ้านพ่อหมอคนนี้เนี่ยแหละ ซึ่งตอนแรกนะครับพ่อหมอเองก็บอกว่าแกไม่เกี่ยวแกไม่รู้อะไร แต่พอเริ่มค้นบ้านเท่านั้นแหละฮะตำรวจก็ได้พบกับทรัพย์สินต่างๆของแม่สีที่ได้หายตัวไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ากำไลข้อมือ ตำรวจก็แบบ เอ๊ะ ถ้าเองไม่เกี่ยวอะไรแล้วของพวกนี้มาอยู่บ้านเองได้ยังไง นอกจากนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็ยังได้พบกับสิ่งของต่างๆอีกมากมายเลย ของผู้หญิงคนอื่นที่ได้หายตัวไปด้วยนะฮะ และเมื่อหลักฐานมันจำนนจนตาแบบนี้นะครับพ่อหมอก็ต้องยอมรับสิว่าเขาเองเนี่ยแหละที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้หญิงทั้งหลายในหมู่บ้าน ทว่าเรื่องราวนะครับมันก็ยังไม่จบแค่นี้ หลังจากที่โปลิสได้สืบหาข้อมูลได้ลึกขึ้นเนี่ยเขาก็ยิ่งพบเรื่องน่าประหลาดขึ้นที่ทำให้พวกเขาเนี่ยพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว นั่นก็คือแรงจูงใจในการฆ่าของพ่อหมอผู้นี้ครับ โดยพ่อหมอนะครับเขาก็ได้เล่าว่า แต่เดิมเนี่ยเขาก็เป็นเพียงแค่ชาวไร่ชาวสวนธรรมดาเนี่ยแหละ ซึ่งอาชีพหลักๆของเขานะครับก็คือการผสมพันธุ์วัวครับ แต่ทว่ามันก็คงจะให้เงินเขาได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วมั้งครับ เขาก็เลยมารับจ็อบเสริมครับเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อหมอซะเลย ก็ร่ายคาถาช่วยผู้คนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานหรือว่าการเรียนอะไรเนี่ยแหละ แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับเขาเกิดฝันเห็นป๊าป๊าเขาที่เสียชีวิตไปแล้วครับ มาเข้าฝัน ซึ่งในฝันนี้เนี่ยพ่อของเขาก็ได้มาบอกว่าให้ออกไปสะสมน้ำลายของผู้หญิงที่ตายนะ โดยการกลืนน้ำลายเข้าไปเนี่ยจะทำให้เจ้ามี skill อำนาจเวทที่แข็งแกร่งขึ้น และผู้หญิงที่ว่านั้นจะต้องเป็นผู้หญิงวัยแรกรุ่นอ้อๆด้วยนะ <laughs> ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่เจ้าทำ quest ถึง 70 คนแล้วเนี่ย เจ้าก็จะกลายเป็น super wizard นี่ก็เป็นคำบอกเล่าจากพ่อหมอที่ว่าสาเหตุที่เขาต้องฆ่าผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับผม พ่อหมอนะครับยังได้กล่าวอีกว่ามันเป็นความฝันที่แบบเหมือนจริงมาก ซึ่งเขาเนี่ยจำรายละเอียดของมันได้ทุกอย่างเลยเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อวาน และเมื่อได้รับ quest จากท่านพ่อมาแบบนี้นะครับเขาก็ไม่รีรอสิ นำเรื่องราวต่างๆเนี่ยฮะไปบอกให้กับภรรยาทั้ง 3 คนของเขาทราบ ใช่ฮะภรรยาทั้ง 3 คน ชายผู้นี้เนี่ยมีเมียถึง 3 คน และที่สำคัญไอ้3คนนั้นเนี่ยดันเป็นพี่น้องกันด้วยนะ เรียกว่าหาเมียกันมาแบบ Family Package เลยทีเดียว เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากสามีแล้วนะครับ มีเมียทั้งหลายเนี่ยก็เต็มใจที่จะช่วยทำ quest ครั้งนี้ครับ แต่บางข่าวเนี่ยก็บอกว่ามีเพียงแค่พี่สาวคนโตเท่านั้นนะครับที่ได้ช่วยเหลือ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยกลับไม่รู้เรื่องราวความลับของพ่อหมอผู้นี้เลย โดยตอนแรกนะครับเขาก็คิดว่าจะไปหาซากของหญิงสาวมาจากที่ไหนดีนะ ถึงจะได้ให้มาครบ 70 ซาก ถ้าจะให้ไปขุดผีจากทุกหลุมที่มีการฝังไปนี่คงจะเมื่อยกันแน่ๆ อีกทั้งร่างกายที่ HP หมดไปนานๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่าน้ำลายที่มีอยู่มันจะเหือดแห้งไปแล้วหรือเปล่า สุดท้ายนะครับพ่อหมอเนี่ยก็เลยตัดสินใจฮะที่จะฟาร์มร่างกายของหญิงสาวที่ยังมีชีวิตอยู่มาซะเองเลย แต่การจะหาร่างกายของหญิงสาวที่มีชีวิตอยู่มาถึง 70 ร่างนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีนั่นแหละครับ เขาจะทำยังไงดีล่ะ ให้พ้นจากสายตาของชาวบ้านผู้ซึ่งมี skill สอดส่องแบบดีกว่ากล้อง CCTV อีก <laughs> หรือว่าพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยของตำรวจได้นะครับ พ่อหมออามาตย์ผู้นี้เนี่ยก็ได้เริ่มไต่ตรองขึ้น แล้วก็ได้คิดหาวิธีเหมาะสมขึ้นมาครับ สุดท้ายก็มาจบลงด้วยวิธีการที่เขาจะล่อหญิงสาวเหล่านี้นะครับ มาที่บ้านของเขาทีละคน ซึ่งเขาคิดว่าบ้านของเขาเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่ลับหูลับตา แล้วก็จะสามารถปฏิบัติกิจได้ง่ายครับ ว่าแล้วนะครับ ชายที่ควรจะเป็นพ่อหมอที่ช่วยบำบัดภัยให้แก่ชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มกลับกลายเป็นพ่อหมอมหาภัยซะงั้นเอง โดยเริ่มแรกนะครับเขาได้หาลูกค้าจากพวกที่เป็นผู้หญิงกลางคืนนะฮะหรือว่าคุณโสเนี่ยแหละ เพื่อที่จะมาทำการปลุกเสกถามว่าสาวๆพวกนี้จะมาทำการปลุกเสกทำไมนะหรือ ก็คือพวกคุณโสนะครับเขาก็มีการต้องการเวทมนต์ในแนวแบบดึงดูดผู้บ่าวครับ เพราะการที่คนเหล่านี้ได้หาผู้บ่าวเยอะขึ้นนะครับ ก็หมายถึงตังค์ในกระเป๋าเขาที่จะมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับพ่อหมอก็เลยแพร่ข่าวด้านมนต์ดำออกไปเพื่อที่จะล่อสาวๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามา แต่ถ้าว่าความหนักหนาของ quest ที่ผีคุณพ่อเขาได้ให้เอาไว้นะครับ มันก็ยังหนักหน่วงอยู่นะ เพราะว่าไอ้ตัวเลข 70 เนี่ยแหละ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงพอควรเลย บวกกับการที่จะได้ผู้หญิงมาแต่ละคนนะครับ ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติยิบย่อย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องใช้เวลาเลือกอยู่นาน ดังนั้นเองหากจะไปฟาร์มแต่สาวที่มีอาชีพคุณโสแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบนานหลายปีเลย พ่อหมอครับเขาก็เลยได้เริ่มเบี่ยงเป้าหมายไปหาเหยื่อแนวอื่นบ้าง ก็จะเริ่มหันไปหาคนธรรมดาในหมู่บ้านมั่งละ ซึ่งเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นมาขอความช่วยเหลือจากเขานะครับพ่อหมอเนี่ยก็จะนัดให้พวกเธอกลับมาเจอเขาอีกครั้งในตอนกลางคืน ซึ่งด้วยความที่บ้านเขาเนี่ยมันเป็นบ้านสวนนะครับ บริเวณบ้านของเขาจึงมีลักษณะเป็นไร่กว้าง แล้วก็มีต้นอ้อยแบบสูงชะลูดจำนวนมากครับ มันก็เลยเป็นเหมือนกับสถานที่กำบังทางธรรมชาติชั้นดีนะครับ พ่อหมอก็เลยได้ให้เหยื่อที่เป็นสาวๆเนี่ยตามเขาเข้ามาในทุ่ง ซึ่งผู้หญิงก็ตามไปด้วยความตื่นเต้นนะครับ แบบจะได้ไปรับพิธีการช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ย เมื่อเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับพ่อหมอก็ได้หยุดลง ตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นหลุมที่พ่อหมอเขาได้ขุดเตรียมเอาไว้ละ แล้วก็บอกให้หญิงเหล่านี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในหลุม โดยมันจะเป็นหลุมเล็ก ๆ ที่มีระดับความลึกแค่ระดับเอวเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ผู้หญิงลงไปแล้วเนี่ยพ่อหมอก็จะเริ่มการกลบดินครับ ซึ่งทำให้หญิงเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ โดยเขาจะบอกว่านี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม ผู้หญิงบางคนก็เริ่มจะใจไม่ดีแล้วก็ถามพ่อหมอขึ้นมาว่าเมื่อไหร่ล่ะที่เขาจะได้ออกมาจากหลุมนี้ ซึ่งพ่อหมอก็ตอบว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวพิธีนี้ก็จะเสร็จแล้ว เมื่อดินถูกกลบลงไปหมดนะครับ พิธีดังกล่าวก็ได้เริ่มขึ้น แต่ว่าไม่ใช่พิธีอะไรที่หญิงสาวมาขอให้ช่วยนะ แต่เป็นพิธีของพ่อหมอเขาเองครับ พ่อหมอก็จะหยิบสายเคเบิลที่ได้นำติดตัวมาด้วย หลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มพันไปรอบๆคอของหญิงสาว ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็จะไม่สามารถเปล่งเสียงอะไรได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับพ่อหมอก็จะเริ่มทำการกดฮะกดอยู่สักระยะหนึ่งจนกระทั่งสาวๆเหล่านั้นเนี่ยหมดสติไป แต่ด้วยความที่ว่าบางทีการฆาตกรรมแบบนี้นะครับอาจจะทำให้เหยื่อเนี่ยเพียงแค่สลบไปเท่านั้นเอง เขาก็จึงกดแช่ต่อไปสักพักครับจนกระทั่งมั่นใจว่า HP ของเหยื่อนั้นเนี่ยได้หมดลงไปจริง ๆ แล้ว และพิธีกรรมของพ่อหมอผู้นี้นะครับมันก็ได้เริ่มขึ้น เขาได้เริ่มดื่มน้ำลายจากเหยื่อ ซึ่งในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าเขาแบบดื่มปากต่อปาก หรือว่าเอาถ้วยอะไรมารองรับ แต่ว่ามันก็จะเป็นพิธีในความเชื่อของเขาที่เขาจะสามารถเสริม skill ในความเป็น super wizard ของเขาได้นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นไม่พอครับความโหดร้ายที่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ เขาได้นำเอาร่างของหญิงสาวที่ไร้วิญญาณไปแล้วนะครับ ขึ้นมาปลดเปลื้องเครื่องเสื้อผ้าออกให้หมดเลย เพื่อที่จะให้ร่างกายที่เหลืออยู่นะครับ สามารถย่อยสลายในดินได้เร็วขึ้น ก่อนที่จะนำร่างเหล่านี้ครับกลับไปฝังใหม่ โดยคราวนี้นะครับก็จะเป็นการฝังให้หัวของสาวๆแต่ละนางเนี่ยหันหน้าไปทางบ้านของเขาครับ คือเขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังจะได้รับพลังจากหญิงสาวพวกนี้ที่ตายไปแล้วด้วย ก็ไม่ตายแล้วยังไม่เว้นนะ นั่นแหละครับเขาก็เลยทำต่อไปด้วยความเชื่อที่ว่าเขาจะมีพลังมากขึ้นพลังมากขึ้น แต่ว่ายังไม่ทันที่ quest ที่คุณพ่อให้ก็จะสำเร็จเลยครับ คดีนี้เนี่ยมันก็ได้แดงขึ้นมาก่อน จากเรื่องราวที่แอดได้เล่าไปตอนต้นนั่นแหละครับ ซึ่งก็นำมาสู่การจับกลุ่มตัวของพ่อหมอผู้นี้ฮะ แล้วภรรยาของพ่อหมอที่บอกว่าได้ไปช่วยพ่อหมอในการจัดแจงหาหญิงสาวอะไรมานี่นะครับ ก็โดนจับไปเช่นกัน โดยวันที่มาขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ก็มีการกล่าวว่าพ่อหมอผู้นี้เนี่ยก็ไม่มีทีท่าแบบจะสำนึกผิดอะไรเลย ดังนั้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยโกรธเคืองขึ้นสิครับ จนสุดท้ายนะครับเขาก็ได้รับการตัดสินเป็นการประหารครับ ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้รับการจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งช่วงเวลาหลาย ๆ ปีที่รอการประหารอยู่นะครับ ว่ากันว่าพ่อหมอนะครับเขาก็ได้พยายามกลับตัวแล้วก็มาทำตัวเป็นมุสลิมที่ดี แต่ถึงขนาดนั้นก็ตามครับ มันก็ไม่ได้ลบโทษอะไรของเขาได้หายไปเลย ในวันที่เขารู้ตัวนะครับว่าชีวิตตนเองเนี่ยจะหาไม่แล้ว เขาก็ได้ขอผู้คุมว่าขอไปคุยกับเมียของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อน ก่อนที่จะถูกนำตัวไปวางบนแท่นรับลูกตะกั่วไปนะครับ ahmed suraji ผู้นี้เนี่ยไม่สามารถทำ quest ที่ผีคุณพ่อมาบอกเขาได้สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ไปอยู่ที่เดียวกับคุณพ่อแล้ว เอาจริงๆไอ้เรื่องความเชื่อความฝันความหลอนงมงายแบบนี้นะครับ มันก็อยู่ในหัวของหลายๆคนนะ เพียงแต่ว่ามันจะน่ากลัวถ้าหากคนเหล่านั้นเนี่ยเชื่อจริง ๆ แล้วเอามันมาทำกันเหมือนเป็นเรื่องจริงเลย ว่าแต่เรื่องพวกพ่อหมอฆ่าคนอะไรแบบนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วบ้านเราก็มีพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองที่ฆ่าคนอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็เคยเป็นคดีที่โด่งดังไปทั่วรัตนโกสินทร์เลยนะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากฟังแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าถ้าหากใครมีคดีเด็ดๆ dark ๆเรื่องราวที่ไม่สอนกันในห้องเรียนอยากจะแอดเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ไม่ว่าจะทาง YouTube Facebook Twitter IG คือถ้าเจอแอดทางไหนก็แปะบอกได้แต่ถ้าเห็นแวบๆแล้วเห็นว่ามันน่าสนใจเนี่ยจะหยิบมาเล่าให้ชัวร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย